ไปเด็กๆ พร้อมเข้าป่ากันหรือยัง ได้เห็ดขาวหนึ่งดอกนี่
มาเร็ว
พอได้แกงอยู่
โอ้โหดอกกำลังงาม
เดี๋ยวดูก่อนนะมันยังอ่อนอยู่บ่ นี่ นะ เต็มเลยเนี่ย กำลังออกเนี่ย สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ เข้าป่าอีกแล้ว คนป่วยอยากกินแกงเห็ด อยากซดน้ำร้อน แฟนก็เลยโทรมาบอก ก็เลยเดี๋ยวเข้าไปหาให้เขาเอาไป แกงกินสักถ้วยเนาะ ไปดูดิว่ามันจะได้เห็ดอะไรมั่ง แต่ที่รู้ๆนะเห็ดหำพานแน่นอน นี่ เดินเข้ามาก็เจอเห็ดหมานก่อนละ ยังไม่ได้พ้นออกจากรั้วเลยนะ ยังอยู่ในรั้วอยู่กำลังจะ มุดออกจากรั้วนี่ เนี่ยรั้ว นี่ได้ก่อนละเห็ด นี่ ได้เห็ดขาว โอ้ยเดี๋ยวนี่ เห็ดขาว หนึ่งดอก ขายังแข็งอยู่ มันเนาะไป ไปเด็กๆ พร้อมเข้าป่ากันหรือยัง มาเร็ว ไปแล้วนะแม่ไปนะ มาเด็กๆมา ลูกสมุน ไปไหนมันก็ตาม ตั้งแต่รุ่นแม่ละ วิ่งตาม <coughs> แต่ก่อนไอ้ตัวนี้นี่ ตัวเล็กๆ ไปไม่ได้ ติดเครือร้อง เวรกรรมต้องอุ้มมันไปด้วย มันลอยตามตูด ไปเราเข้าป่าหาเห็ดต่อ ไปเลย อันนี้น่าจะเป็นเห็ดอะไรนะเห็ดยางเนาะ โอ้เห็ดยางบ่เอา ขม ขี้เกียจต้ม ได้เห็ดขาวหนึ่งดอกนี่ พอได้แกงอยู่ เห็ดจมูกหมู นี่ โอ้โหดอกกำลังงามเลย กำลังกิน เอ๊ะ ไอ้ลูกคนนี้นี่ มันชอบแกล้งว่ะ มันเป็นไรเนี่ยฮะ เห็ดหำพาน ที่เห็นดอกเดียวล่ะ นี่กำลังออก เดี๋ยวดูก่อนนะมันยังอ่อนอยู่ป่ะ เกือบละเกือบละเกือบแก่แล้วเพราะว่ามันเริ่มเป็นสีดำๆละ แต่ก็กินได้ดำๆก็กินได้แต่ไม่ค่อยกิน มันบ่แซ่บ ไป เห็ดปวก หนึ่งดอก เก็บสะสม ไป นี่ ยังขาวอยู่ ยังใช้ได้ เห็ดหำพาน นี่ เห็ดตาบ ดอกหนึ่ง อยู่ตัวอะไรมันนอนอยู่ตรงนี้นี่ นี่ เห็นไหม ตัวอะไร ตัวอะไร คุณแม่อุทัย แม่นางอุทัยเทวีนอน นี่ โอ้ย มันเปื่อยละ มันแห้ง แต่ขามันยังแข็งเลยเนี่ย เอาไป นั่นอีกสองดอกกำลังเอาเปาะแอะแปะ นี่อีกดอกหนึ่งนี่ เห็นปะ อันนี้เห็ดอะไรนี่ อันนี้เห็ดยางด้วยนี่ นี่ เห็ดกำลังเอาเปาะแอะแปะเลย เห็ดแป้ง สระข้างเถียง กบเยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย กลางคืนน่ะส่องไฟมาเสียงโดดลงน้ำจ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 ้ำ ไม่ได้ออกมาใส่ แฟนยังไม่ว่าง มันเมื่อยมัน ไปหาเห็ดต่อ ดูนี่ เห็ดขี้กระเดือน เห็ดขี้กระเดือนนี่ มันมีปลอกมัน เห็นไหม ปลอกมันจะเหมือนเห็ดระโงกเนี่ย แต่ไม่เอาไปหรอก เก็บก็ให้ระวังคู่เหมือนเนาะ เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นหมู่ หมู่ใหญ่ๆ เนี่ย นี่อีกนี่ ถ้านิดเก็บไปแกงเองอ่ะ นิดเก็บแล้วน่ะ พอดีนิดไม่ได้เก็บไปกินเอง พ่อแกจะชอบเอาออก เอาขว้างทิ้งอ่ะ แกไม่กิน ไป เห็ดน้ำหมากน้อย อันนี้เอา ไม่เหี่ยว ไป เห็ดหำพาน นี่ เอาเห็ดหำพานก่อน นี่ มองมามันจะเห็นเหลือง เหลืองแต่ไกลเลยเนี่ย เห็นไหม นี่ อันนี้มันยังเล็กอยู่ เห็ดหน้าแหละ ดอกมันเล็กอะ นี่ทุกคนดูนี่ เห็ดมันปูทั้งนั้นเลยนะเนี่ยกำลังตูมๆเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม กำลังเต็มเลยดูดิกำลังเป็นลูกมัน เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนเนาะแล้วค่อยมาเก็บ นี่ ไอ้ที่เหลืองๆเป็นจุดๆๆๆๆน่ะเห็ดมันปูทั้งนั้นเลยนี่ เนี่ยเห็นไหม เหลืองเต็มเลยนี่ ที่กำลังขึ้นจากดินก็มีนี่นี่นี่เห็นปะ เหลืองๆเนี่ยเห็ดมันปูทั้งนั้นเลย เดี๋ยวรออีกสักหน่อยเนาะเดี๋ยวจะพามาเก็บเนาะ เพราะว่าเห็ดมันปูอ่ะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยเก็บกัน ยุงมันเยอะแล้วดอกมันเล็ก มันเก็บยากหน่อย ถ้าเก็บก็คือต้องถอนใส่ตะกร้าเลยไม่ต้องมานั่งตัดตีน อย่างวันนั้นอ่ะอย่างที่นี่เคยไปพาทุกคนไปหา โอ้โหยุง รุมนี้เกือบตาย นี่ นะ เต็มเลยเนี่ย กำลังออกเนี่ย เต็มเลย แต่ยังเก็บไม่ได้ดอกมันเล็ก ถ้านั่งเก็บก็โอ้โหหมดละตูด เปอร์หมดละ ไปเดี๋ยวรออีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเนาะ ไปเราไปหาทางอื่น เห็ดขาว ดอกเล็ก ตรงนี้นี่จะไม่ค่อยได้ตัดตีนเนาะ วันนี้เก็บอยู่บนเนิน มันตัดไม่ได้อะถ้าตัดก็กิ้งลงเนินเลย นี่ นะ ไต่ขึ้นมาบนเนิน ไป เพราะว่าตรงนี้มันเป็นถนน ดอกนี้เดะ ได้อยู่ ไอ้นี่มันละ แต่ขามันยังได้อยู่นี่ ดอกยังเอาเปาะไอ้แปะอยู่ สองดอก โอ้ยมันบานละ บานแล้วก็บ่เอา หาอยู่ตรงไอ้ทางประตูน้ำนั่นเนี่ย ประตูน้ำที่เขาปล่อยลงมาจากเขื่อนอะ ไปหาทางอื่นต่อ เดี๋ยวปีนสันเขื่อนก่อน ไปเอาเห็ด ปีนขึ้นมาเอาเห็ดดอกหนึ่งนี่ นอกนั้นมันเป็นเห็ดขี้กระเดือนเยอะ เขาไม่กินกัน ไปนู่นตะกร้านี่อยู่ข้างล่างนู่น ไป ได้ละ นี่ เห็ดน้ำหมัก หอยทากแทะหน้าหมดละ ไป เห็ดมันปู ออกหลายมื้อแล้วเนี่ย ก็พอได้อยู่ งัวมันเข้ามาเหยียบ มันก็ยังพอเก็บได้อยู่เห็ดมันปูนี่ ดอกใหญ่อยู่ แต่มันน้อย หายากแล้ว มันยัง ตะมุตะมิอยู่ เนี่ยรุ่นเนี้ยเยอะเนี่ย มันไอ้นี่แห้งตายหมดแล้ว โอ้ย หาเห็ดกับพอได้แกงอยู่ นี่ก็พอแล้วล่ะ พอให้ได้คนป่วยแกงเนาะ ไป